สวัสดีค่ะ เรามาตัดผมนักเรียนกันนะคะ สวยนะคะ ทำไมมันไม่อยู่ตีนตุ๊กแกเนี่ย ตัดผมนักเรียนกันนะคะ
เย็นนี้พอตัดเสร็จก็สระเหรอ
ใช่
แต่หนูอะชอบสระผมตอนตัดผมมากเลย
ก้มนิดนึง อุ้ย ตัดกรรไกรนี่มันใหญ่ไม่ถนัด ปกติไม่เคยใช้กรรไกรใหญ่ขนาดนี้นะคะ ไม่ค่อยถนัด ใช้อันเล็ก ต้องนั่งตัดผม ยาวอยู่นี่ ไปไหน
ไม่รู้
วันวันเด็กมันวันวันศุกร์ไม่ใช่นี่วันนี้วันจันทร์
วันนี้วันจันทร์อีก
ตั้งหลายวัน
อีกสี่วันนะ
เออรีบมาตัดผมจัง
หนูก็เลยมาตัดผม
วัน
เพราะว่าเดี๋ยวหนูเดินไปหาแม่
ออมสินปไหนละ
ปห้า
อ่ะปห้าพร้อมไอ้ต้นน้ำเมื่อกี้ใช่ไหม
ปีหน้าไม่ใช่ปีนี้อยู่ปหก
เดี๋ยวเมษาหนูขึ้นปหกไง
ใช่พอเปิดเทอมมาหนูได้ไปอยู่ห้องปหกห้องใกล้ๆครูเจนแล้ว
อืม เดี๋ยวนะยายจะหมุนเก้าอี้ก่อนระวังขานะคะ หมุนได้ไหมเนาะเก้าอี้เนี่ยไหนดูขาสิ กะไหม ต้องนั่งตัดผมค่ะ ได้ไม่เมื่อย
ผมคัน
เอาเครื่องแป้งให้ยาย
อุ้ยอยากมันหลุด
เออลืมทาแป้งนะ
นั่นนกคัน
อืม มันก็ดึงข้างในไว้ให้แน่นๆสิ เพราะว่าผ้าคลุมมันไม่อยู่มันหลุดบ่อย เป็นตุ๊กแกเริ่มเก่าแล้ว ลุกนั่งลุกนั่งเดี๋ยวก็ได้นั่งผิดเก้าอี้ เรียบร้อยเลย หงายหลังเงิบหงายเงิบนู่นน้องเก็บอันนี้ให้ยายหน่อย
เอ้า ทำไมมีสีเทาอยู่บนผมด้วยอ่ะ
ฮะ
ไม่แป้งมันอยู่บนผม แป้งอยู่บนผมได้ด้วย
ทาแป้งเมื่อกี้อ่ะ น้องเตรียมใส่น้ำเลยเดี๋ยวยายจะตัดผมให้นะคะ
ใส่น้ำอะไร
สเปรย์
อันนี้ไว้ติดเสื้อ อันนี้ไว้ติดเสื้อ
อันนั้นสเปรย์ใส่ผมอย่าไปกดเล่นเมื่อกี้น่ะชุนมานี่เลย
ดีผมก็แล้วกัน แต่หนูยังมัดผมออกไม่ได้นะ
ใส่ก่อนก็ได้
เอ้ย
แล้วทำไมโอกัสทำไมโอกัสหน้าเหมือนพ่อโดจังอ่ะ
มันลูกพอดู เปิดอะไรไว้น้อง
ไอ้ มันรูนไว้
เออเบาๆเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องใหญ่ล้ม
อย่าลืมแล้วทำไมบางคนหน้าเหมือนพ่อทำไมบางคนหน้าเหมือนแม่ล่ะ
เออเบอร์
เดี๋ยวเอาสีหน้าเหมือนใคร
หน้าเหมือนพ่อหรอมั้ง
เหมือนพ่อหุ่นแม่ มาทางแม่บอก
แต่พ่อน่ะจมูกใหญ่หนูก็จมูกออกใหญ่ๆหน่อย ออกใหญ่ๆโด่งๆ
เอานั่งดีๆนั่งถอยหลังมาอีก
สอง
เออ เดี๋ยวนะเช็คผมก่อนนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็เช็คผมนะคะ
ตัด ก็สระผมหนูชอบหนูชอบตัดก็สระด้วย
ก้มนิดนึง ปกติต้องใช้กรรไกรประมาณนี้นะคะเมื่อกี้ อันนี้มันไม่ค่อยคม ก็เลย
อืม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บตัดเสร็จก่อน ถ้าไม่หวีมาซ้ายขวามันจะเหลือนะคะ ผมมันจะเหลือบางเส้น มันจะเหลือนิดๆนะคะ ข้างหน้าไม่ตัดใช่ไหมคะ
ข้างหน้ามันไม่มีหน้ามันไม่มีแล้ว ตอนหนูตัดแล้วหน้ามากลับมาแล้ว ตอนนี้ไม่มีหน้ามาแล้ว
ไหนดูที่นั่งตรงๆเสมอแล้วเนาะ โอเค
แล้วก็
เสร็จแล้วค่ะ ตัดผมนักเรียนนะคะ
นั่นแหละหนูหนูชอบแบบสายด้วยหนู
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ